วันนี้ต่ายก็ได้ ตัดแต่งต้นไผ่นะคะ พันธุ์ Angel Blue Mist นะคะ ให้เหลือประมาณหกต้น เพราะว่าจากที่เคยดูคลิป การดูแลไผ่ที่เมืองไทยนี่เขาก็แนะนำเอาไว้ประมาณนี้นะคะ ก็ต้องตัดแต่งก่อนจะเข้าหนาว ใบนี้ก็ให้เจ้าบ๊อบกิน <laughs> อันนี้แกะที่เลี้ยงไว้ชื่อเจ้าบ๊อบ อันนี้ต้นไผ่ที่ตัดไว้นะคะ เดี๋ยวก็จะ ตัดแต่งเรียบร้อยไว้ใช้งานอย่างอื่นในสวน ไผ่ พันธุ์นี้เป็นไผ่พันธุ์ยักษ์แต่เป็นพันธุ์ยักษ์อันดับรองๆ เป็นพันธุ์ยักษ์แต่ เป็นพันธุ์ที่ตระกูลเล็กสุดในใน Giant Bamboo นะคะ อันนี้หน่อใหม่เพิ่งออก เนี่ยตัดก็ตัดไปให้เหลือ หกต้น ต้นต้นเก่าหกต้นนะคะแต่ต้นใหม่ที่งอกมานี่ก็มีรวมทั้งหน่อใหม่ด้วยนี่ก็เป็นอีกสองก็เป็นแปด เพราะเดี๋ยวกะว่า เพราะต่ายจะกะจะขุดหน่อใหม่ต้นใหม่นะคะที่อยู่ริมนอกสุดเนี่ย มาปลูกในกระถางเตรียมไว้เผื่อย้ายบ้านนะคะ ก็ จะขุดได้ก็ต่อเมื่ออายุหกเออแปดเดือนขึ้นไป ก็จะต้องรอปีหน้าหลังหมดหนาวพอดี อันนี้ เหลือต้นเก่าต้นนึงอันนี้ต่ายสางกิ่งไผ่ไปละสางกิ่งไผ่คือการตัดแต่งอะค่ะเอาใช้มีดฟันนะคะฟันอย่างเงี้ยฟันออกให้มันเรียบๆให้พ้นระดับสายตาเราไป มันจะได้ทำงานสะดวก แล้วก็แดดส่องลงมาถึงโคน ถ้าเราหมั่นตัดแต่งกอไผ่นะคะ มันก็จะออกหน่อให้เราเรื่อยๆ แล้วก็เราคอยเก็บตัด เด็ดหน่อไปกินเนี่ยเขาก็จะออกหน่อใหม่มาเรื่อยๆอันนี้ตายทำตามที่เขาแนะนำไว้ก็ก็จริงค่ะอย่างที่ กูรูทั้งหลายในการปลูกไผ่ที่เมืองไทยก็แนะนำไว้ คือไผ่ที่เราปลูกเองเนี่ยจะแตกต่างจากไผ่ที่ขึ้นในป่านะคะไผ่ที่เราปลูกเองเนี่ยรดน้ำหนักๆทุกสามวัน คือรดให้ชุ่มๆจนถึงรากเนี่ยทุกสามวัน แล้วก็ ใส่ปุ๋ยคอก ถ้าเป็นอย่างหน้าหนาวที่ ที่อเมริกาอย่างเงี้ยต่ายก็ใส่สองครั้ง ครั้งแรกคือช่วงสปริงก็คือช่วงหลังหมดหนาวก็ใส่รอบหนึ่งโปะ ก็เจ้าเจ้าแกะที่เลี้ยงไว้เนี่ยเขาก็อึเนี่ยแต่ก็เก็บอึเข้ามา เอ่อเทราดตรงโคนนะคะ แล้วเดี๋ยวก่อนหนาวนี่ประมาณตุลาเนี่ย ก็จะโปะอีกรอบนึงเพราะว่าอึ ปุ๋ยคอกเนี่ยมันมีความร้อนช่วยสร้างความอบอุ่นนะคะ แล้วก็จะทำให้ไผ่ออร์แกนิกงามออกหน่อตลอด คือถ้าเราหมั่นตัดหน่อเขาเนี่ยเขาก็จะออกเรื่อยๆนะคะ แต่พอช่วงหน้าหนาวก็จะไม่ไปยุ่งละ ทีนี้ เวลาเราตัดหน่อหรือเด็ดหน่อหรือตัดต้นไผ่ก็ต้องตัดให้เสมอเสมอกับดินที่ที่เขาขึ้นนะคะ จะได้ไม่ไม่ส่งผลกระทบกับด้านล่างไผ่ที่ต่ายปลูกในพันธุ์นี้เป็นพันธุ์ที่ไม่ลามนะคะ ภาษาอังกฤษคือ clumping เนี่ยคือจะไม่ลาม คือเขาจะขึ้นข้างต้นแม่ สังเกตไหมคะว่าไผ่ที่ต่ายปลูกเนี่ย มันจะขึ้นต้นใหม่จะขึ้นข้างต้นแม่เลย นี่อันนี้มันมันดูโล่งไปเยอะเพราะตัดเพิ่งตัดไปวันนี้ ก็เนี่ยค่ะ เผื่อใครจะปลูกไผ่ ลองหาไผ่พันธุ์ที่ไม่ลามมาปลูกดูนะคะ ใช้หน่อไว้กิน ใช้ต้นเอาไว้ทำงานในสวนหรือทำประโยชน์ต่างๆได้ แล้วเป็นเป็นพันธุ์ใหญ่หน่อย ก็สามารถไปทำข้าวหลามได้อีกนะคะเนี่ย หรือถ้าใครมีฝีมือก็ในทางช่างไม้อะไรนี้ก็เอาไปทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ได้อีกนะคะ ก็ลาจากไปด้วย เจ้าบ๊อบผู้ช่วยกินใบไผ่นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่อยากจะดูแลปลูกไผ่ในเมืองหนาวนะคะ สวัสดีค่ะ